ทศชาติชาดก เรื่องพระเตมี ผู้ยิ่งด้วยเนกขัมมบารมี ตอนที่ยี่สิบ จากตอนที่แล้ว สุนันทสารถี ได้กลับมากราบทูลพระราชเทวีว่า แท้จริงแล้ว พระราชกุมารมิได้เป็นคนง่อยเปลี้ยแต่อย่างใด แต่เพราะพระองค์ ไม่ทรงปรารถนาจะครองราชสมบัติ ด้วยเพราะเหตุที่ทรงระลึกชาติได้ว่า ในชาติก่อน พระองค์เคยครองราชสมบัติ แต่เมื่อสิ้นพระชนไปแล้ว กลับต้องไปชดใช้กรรมในนรกถึง แปดหมื่น ปี พระองค์ทรงกลัวที่จะได้ครองราชย์ แล้วต้องกลับไปสู่นรกนั้นอีก จึงทรงอดทนนิ่งเฉย ไม่ทรงขยับเขยื้อนพระหัตถ์และพระบาท ทั้งไม่ตรัสอะไรอีกเลย ปล่อยให้คนทั้งหลายเข้าใจว่า พระองค์ง่อยเปลี้ย เพื่อประสงค์จะออกไปจากพระนครนี้ เพราะพระองค์ทรงปรารถนาที่จะทรงผนวดให้ได้พระเจ้าค่ะ พระนางเจ้าทรงถามต่อว่า แล้วตอนนี้ลูกเราเป็นอย่างไรบ้าง สุนันทสารถีก็ได้กราบทูลว่า พระราชกุมารทรงปลอดภัยดี และได้ทรงรับปฏิญญากับข้าพระบาทว่า จะทรงรออยู่ที่ชายป่านั่น จนกว่าข้าพระองค์ จะนำเสด็จพระนางเจ้า และพระราชบิดาไปถึง ขอเชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพระบาท รับอาสาจะนำเสด็จไปด้วยตนเอง กล่าวฝ่ายพระเจ้ากาสิกราช ครั้นทรงสดับคำกราบทูลของสุนันทสารถีแล้ว ก็ทรงโสมนัสอย่างยิ่ง ตรัสเรียกอำมาตย์และเสนาบดีมาเข้าเฝ้า แล้วมีพระกระแสรับสั่งเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย ให้รีบจัดเตรียมรถม้า ให้ประดับช้าง และให้ป่าวประกาศเชิญชวนชาวประชาทั่วพระนคร ให้ตามพระองค์ไปด้วย ทรงให้จัดขบวนเสด็จนั้นอยู่ถึงสามวัน จึงได้เคลื่อนพลโยธากับทั้งชาวพระนคร ไปเกือบทั้งหมด เมื่อถึงราวป่า สุนันทสารถีชี้ให้พระราชา ทรงทอดพระเนตรบรรณศาลา ซึ่งเป็นที่พำนัก ของพระเตมิยราชกุมาร พระองค์ก็ทรงโสมนัสเป็นยิ่งนัก รับสั่งให้สุนันทสารถี รีบนำเสด็จเข้าไปยังอาสมในทันที หมู่พระประยุรญาติ นำโดยพระเจ้ากาสิกราช ได้รีบเสด็จเข้าไปยังอาสมก่อน ส่วนพระนางเจ้าจันทาเทวี และเหล่าสนมนางในนั้น เสด็จตามมาภายหลัง แม้พระราชกุมาร ซึ่งบัดนี้ทรงผนวดเป็นพระฤาษีแล้ว และได้เสด็จลงมาต้อนรับที่หน้าอาสม ตรัสถามถึงพระพลานามัยของพระราชบิดาว่า พระองค์ทรงปราศจากพระโรคาพาธ และทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ดีอยู่หรือ แม้พระเจ้ากาสิกราชก็ทรงตอบว่า โยมสบายดี ไม่มีโรคาพาธเบียดเบียนแต่อย่างใด แล้วจึงมีพระราชดำรัสถามทุกสุข ในการดำรงชีพเยี่ยงนักบวชในป่าว่า ลูกเตมิยะ ลูกเคยสุขสบายในวังหลวง ทุกอย่างมีคนคอยปรนนิบัติรับใช้ แต่บัดนี้นะ มาอยู่ในป่าที่เปล่าเปลี่ยว ปราศจากผู้คน ต้องลำบากตรากตรำ ลูกจะอยู่ได้อย่างไร พระเตมิยะราชฤาษีจึงถวายพระพรว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร แนวป่าที่สงบสงัด สระโบกขรณีก็น่ารื่นรมใจ ทำให้อาตมภาพ เกิดความสงัดทั้งกายและใจ ทั้งโรคภัยก็มิได้เบียดเบียน จึงยังคงพอดำรงอัตภาพให้เป็นไปได้อยู่ เป็นธรรมเนียมของบัณฑิตทั้งหลาย เมื่อได้มาพบปะสนทนากัน ก็จะไต่ถามถึงการดำเนินชีวิตว่ามีทุกข์มีสุขอย่างไร ไม่ได้ป่วยไข้ ยังสบายดีอยู่หรือ เพราะได้ทราบซึ้งดีว่า ชีวิตนี้เป็นทุกข์ ความทุกข์เป็นพื้นฐานของชีวิต การดำรงชีพที่จะให้ราบรื่นเป็นสุขตลอดไปนั้น เป็นไปได้ยาก จึงได้ไต่ถามกันเช่นนั้น เมื่อผ่านการทักทายปราศัย พอให้คลายความระลึกถึงกันแล้ว พระเตมิยราชฤาษี จึงทูลถามต่อไปว่า มหาบพิตร พระองค์ยังรักษาศีลห้า อีกทั้งสุราเมรัยพระองค์ยังงดเว้นได้ดีอยู่หรือ ทั้งพระราชพาหนะ ชนบทชายแดน และเมืองหลวง ตลอดถึงท้องพระคลัง ยังแน่นหนาบริบูรณ์อยู่หรือ พระเจ้ากาสิกราชก็ทรงตอบว่า โยมยังมั่นคงในศีลห้าตลอดมา ทั้งสุราเมรัยก็มิได้ดื่ม อีกทั้งชนบทเมืองหลวง และท้องพระคลัง ก็แน่นหนาสมบูรณ์ดี ส่วนพระเตมิยราชฤาษีทรงเห็นว่า พระราชบิดา ได้ประทับยืนนานแล้ว จึงอัญเชิญให้เสด็จขึ้นไปบนอาสม พร้อมทั้งตรัสให้เจ้าพนักงาน จัดพระราชบัลลังก์ให้พระราชาประทับนั่ง ตามพระประสงค์ แต่พระองค์ ก็มิได้ประทับนั่งบนพระราชอาสน์นั้น ด้วยความเคารพ ในพระเตมิยราชฤาษี พระเตมิยโพธิสัตว์ จึงตรัสสั่งเจ้าพนักงาน ให้จัดการลาดใบไม้ถวาย แม้เมื่อพวกเจ้าพนักงานปูลาดอาสนะใบไม้ถวายแล้ว ทูลเชิญให้พระราชาเสด็จขึ้นประทับ พระองค์ก็ไม่ทรงประทับอีก แต่ได้ประทับนั่งที่พื้น ด้วยความเคารพในพระฤาษีโอรส จากนั้น พระเตมิยราชฤาษี จึงนำเอาใบหมากเม่าที่นึ่งสุกแล้ว ออกมาถวาย แล้วทรงเชื้อเชิญให้พระราชาทรงเสวย โดยตรัสว่า มหาบพิตร ใบหมากเม่านี้เป็นของสุกแล้ว ปราศจากรสเปรี้ยวและรสเค็ม ขอมหาบพิตรผู้เสด็จมาจากที่ไกล เป็นแขกของอาตมภาพ จงเสวยเถิด พระราชาทรงปฏิเสธว่า โยมมีอาหารที่ได้เตรียมพร้อมมาแล้ว อาหารของโยมน่ะมีรสโอชา ไม่ใช่ใบหมักเม่าที่มีรสจืดสนิทอย่างนี้ ครั้นตรัสอย่างนี้แล้ว จึงทรงหยิบใบหมักเม่ามากำไว้ ด้วยความเคารพในพระฤาษี แล้วตรัสถามว่า พ่อเตมิยะ พ่อบริโภคอาหารอย่างนี้หรือ พระเตมิยะราชฤาษีจึงตรัสว่า อย่างนี้แหละมหาบพิตร ใบหมักเม่านี้เป็นอาหารของอาตมา บุคคลอยู่ในที่สงัด มีความสงบใจ แม้จะบริโภคอาหารเช่นไร ก็ย่อมมีรสโอชา ขณะนั้น พระนางเจ้าจันทาเทวี มีหมู่สนมนางในแวดล้อม ก็ได้เสด็จติดตามมาถึง ได้ทอดพระเนตรเห็นพระราชโอรส ก็ทรงตื้นตันพระหฤทัย จนสุดที่จะพรรณนาได้ จึงทรงคลานเข้าไป จับคู่พระบาทของพระเตมิยะราชฤาษี ได้ทรงกราบลง แล้วแลดูพระฤาษีผู้เป็นโอรสอยู่ด้วยความรัก แต่ก็ยังมิอาจที่จะกล่าวพระวาจาใดๆออกมาได้ จึงได้แต่ทรงพระกันแสงอยู่ณที่นั้นเอง ส่วนพระราชา ทรงสังเกตเห็นพระวรกายของพระเตมิยะราชฤาษี มีรัศมีผุดผ่องแจ่มใส ก็ยิ่งทรงประหลาดพระราชหฤทัย จึงทรงมีพระดำรัสถามว่า พ่ออัศจรรย์ใจเหลือเกิน ลูกเสวยเพียงพืชผักและผลไม้ในป่า แต่เหตุไฉน จึงกลับมีผิวพรรณผุดผ่องเช่นนี้ ตรัสดังนี้แล้วก็ทรงชี้ชวน ให้พระราชเทวี ทอดพระเนตรใบหมากเม่าว่า นี่แหละ คืออาหารของพระโอรสของเธอ พระเตมีจึงตรัสตอบว่า ขอถวายพระพร อาตมาภาพ นอนบนพื้นที่ ซึ่งลาดด้วยใบไม้แต่ผู้เดียว ยินดีในการนอนคนเดียว ผิวพรรณของอาตมาจึงผ่องใส อันหนึ่งเล่า อาตมาภาพ ไม่ต้องมีราชองครักษ์คาดดาบคอยเฝ้าระวังภัย แต่ก็อยู่อย่างปลอดภัย ไม่ต้องหวาดระแวงภัย ไม่สะดุ้งตกใจ ไม่เศร้าหมอง เพราะต้องเป็นห่วงเป็นใยในทรัพย์สินต่างๆ จึงเป็นเหตุให้ผิวพรรณผ่องใส อีกประการหนึ่ง อาตมภาพ ไม่มีความเศร้าโศกถึงอดีต ไม่คาดหวังความสุขในอนาคต แต่ใช้ชีวิตให้เป็นไปในปัจจุบัน ด้วยการรักษาจิตใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ ไม่ยึดติดคิดกังวลในเรื่องอันเป็นทุกข์ทั้งปวง ฉะนั้นผิวพรรณของอาตมา จึงผ่องใส ส่วนคนพาล ย่อมมีผิวพรรณซูบซีด เหมือนไม้อ้อ ที่ถูกตัดทิ้งไว้กลางแดด เพราะมัวเฝ้ารอคอยอนาคต และขณะเดียวกัน ก็มัวแต่เศร้าโศกรำพันถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว ขอถวายพระพร พระราชาทรงชื่นชมว่า พระลูกเอ๋ย เจ้าช่างกระทำในสิ่งที่ใครๆกระทำได้ยากยิ่ง แต่เจ้าจงอย่าลืมว่า เจ้าเป็นลูกของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าจะมาอยู่ป่าแต่ผู้เดียวได้อย่างไร ครั้นแล้ว จึงได้ทรงเชื้อเชิญพระเตมิยราชฤาษี ให้เสด็จกลับคืนสู่พระนคร เพื่อเสวยราชสมบัติสืบไป ด้วยพระดำรัสว่า ลูกเอ๋ย พ่อขอมอบสิริราชสมบัติอันโอฬาร พร้อมด้วยเสนาสี่เหล่า ให้ลูกปกครอง แม้หมู่นางสนมกำนัลผู้ฉลาดในการฟ้อนรำขับร้อง ต่างก็พร้อมจะบำเรอแทบเท้าของลูก ในการบัดนี้ ลูกก็ยังหนุ่มแน่น มีพละกำลังแข็งแกร่งว่องไว ฉะนั้น ลูกก็ควรเป็นที่พึ่งแก่อาณาประชาราษฎร์เสียก่อน ทั้งผิวพรรณรูปร่างของลูกก็งามสง่า หากลูกปรารถนาจะอภิเษกกับเจ้าหญิงองค์ใด ก็จงเลือกเอาตามใจชอบเถิด พ่อขอรับรองว่า จะหาพระชายามาอภิเษกให้เจ้า ได้ตามที่ใจปรารถนา ครั้นลูกได้ครองราชย์ พรั่งพร้อมด้วยโอรสธิดาแล้ว จึงค่อยออกบรรพชาในภายหลังเถิดนะลูก บัดนี้ ลูกยังอยู่ในช่วงปฐมวัย จะมาบวชอยู่ในป่าแต่ผู้เดียว จะมีประโยชน์อะไรเล่า พระเตมิยะราชฤาษี ทรงสดับพระดำรัสของพระราชบิดาแล้ว ก็ยังทรงยืนยันพระประสงค์เดิมอย่างแน่วแน่ ที่จะทรงเพศดาบส เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป แต่พระองค์จะทรงปฏิเสธอย่างไร ในเมื่อพระราชบิดา พระราชมารดา และพระประยุรญาติ ซึ่งบัดนี้ก็ล้วนต้องการให้พระองค์เสด็จกลับพระนคร เพื่อขึ้นครองราชย์ด้วยกันทั้งสิ้น แม้ว่าพระราชกุมาร จะดำรงเพศเป็นพระฤาษีแล้วก็ตาม แต่ทุกคน ต่างให้ความหวังอยู่กับพระราชกุมารเพียงพระองค์เดียว ที่จะได้ขึ้นครองราชย์ เมื่อเป็นดังนี้ พระราชกุมารจะตรัสอธิบาย ให้พระประยุรญาติทั้งหลายเข้าใจได้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป